สวัสดีค่ะ ก็รู้สึก เสียดายที่ หลายคนไม่ได้มาโบสถ์นะคะ วันนี้คิดถึงแม่ยาแล้วก็ น้องโก้มากเลยค่ะ แล้วก็ คิดถึงน้องมะลิด้วย ค่ะ แล้วก็อยากจะแบ่งปัน สิ่งที่ได้ฟังจากเทศนาวันนี้มรณกรรมและการฝังศพของยาโคบค่ะ อาจารย์อำนาจบอกว่า จริงๆแล้วปีใหม่เริ่มกับ เรื่องของการตายหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากเลย ในปฐมกาลบทที่49ข้อ29ถึง33นะคะ ก็ เมื่อเราอ่านไปแล้วก็ ยกเท้าขึ้นบนที่นอน ของยาโคบนะคะหลังจากนั้นก็ ยาโคบก็ จากไปอยู่กับพระเจ้าใช่ไหมคะ ยกเท้าขึ้นบนที่นอนหมายความว่าเป็นภาพที่สวยงามมากของยาโคบ เรามาดู มรณกรรมของคนอื่นๆนะคะเช่นในปฐมกาลบทที่25ข้อ7อับราฮัมแก่งอมแล้วอายุ175ปีหรือว่าอิสอัคใน ปฐมกาลบทที่35ข้อ28ท่านชราและแก่งอมมากอายุ180ปีนะคะแก่งอม คือพระเจ้ายกย่องว่า ยอดเยี่ยมคือเขามีชื่อเสียง ดี เขาเชื่อฟังพระเจ้า แก่งอมสุกงอมถ้าเราคิดถึงผลไม้มันจะเป็นอะไรที่แบบถ้าสุกจากต้นมันจะหอมแล้วก็อร่อยใช่ไหมคะก็คือหมายถึงว่าเป็นชีวิตที่มีความสุขตลอดชีวิต เรามาพูดถึงว่ายกเท้าขึ้นบนที่นอนถ้าพูดถึงเท้าเท้าก็คือหมายถึงการเดินทาง การเดินทางเราใช้เท้าเดินทางใช่ไหมคะแล้วก็ในปัญญาจารย์เตือนให้เราระมัดระวังเท้าจังหวะในการเดินเป้าหมายอะไรในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตจริงๆ ในปัญญาจารย์บทที่5ข้อที่1หากเราไม่เข้าใจว่าเรามาโบสถ์ทำไม เราก็จะไม่ระมัดระวังเท้าของเราถูกต้องไหมคะ ในอพยพบทที่3ข้อ4ถึงข้อ6คือหมายความว่าก่อนที่เราจะเริ่ม อะไรพระเจ้าตอนนั้นพระเจ้ามาปรากฏกับโมเสสใช่ไหมคะพระเจ้าแบบบอกว่า ถอดรองเท้า ของเจ้าออกเสียที่ตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ที่สถิตของพระเจ้า เราก็คิดว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องยากแล้วก็แค่ถอดรองเท้าแล้วก็ก้าวเข้ามาแต่การถอดรองเท้าของเรา หมายถึงว่าการมอบชีวิตของเราเพื่อเป็นทาส ของพระเจ้า เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยการที่ เราจะรู้ว่าคนไหนเป็นทาสหรือว่าคนไหนไม่เป็นทาสก็ดูจากการที่ถ้าเขาไม่ใส่รองเท้าก็คือคนนี้ มีเป็นชีวิตเป็นทาสนะคะ เขาต้องยอมขึ้นกับเจ้านายของเขา ในพระธรรมโยชูวาบทที่5ข้อ13ถึง15ตอนนั้นโยชูวาก็ กำลัง เตรียมที่จะ คิดเอาชนะอย่างไรเมืองเยริโคค่ะจะทำยังไงเขาก็ คาดหวังว่าชายที่มาปรากฏ ในฐานะของจอมทัพเนี่ยของพระยาเวห์เนี่ยจะสั่งการต่างๆแต่ จอมทัพของพระยาเวห์ ก็ทรงตอบว่าจงถอดรองเท้า ออกจากเท้าของเจ้าเสีย ซึ่งแบบ เป็นสิ่งแรกที่ จะเกิดอะไรอะไรต่อไปก็คือต้องถอดรองเท้าออก คือยอมจำนน ต่อพระเจ้าอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในยอห์นบทที่13ข้อ4ถึงข้อ10เวลานั้นก็เกี่ยวกับเรื่องพระเยซูทรง ล้างเท้าสาวกค่ะ แล้วก็พระเยซูทรงล้างเท้าให้สาวกคือเล็งถึงการที่ว่า หมายถึงว่า จะร่วมงานรับใช้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะต้องมี เท้าที่สะอาดคือพระเยซู ว่าถ้า เราไม่ ร่วมล้างเท้าให้ก็คือเราก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในชีวิตของพวกสาวกเหล่านั้นนะคะ ก่อนเราจะยกเท้าขึ้นนอนให้หนึ่งให้ระวังเท้าสอง ถอดรองเท้าหรือยังสาม เท้าของเราถูกล้างทุกวันหรือไม่นะคะในพระธรรมสดุดีบทที่116ข้อ15กล่าวไว้ว่าการมรณกรรมการตายของธรรมิกชนสำคัญมากในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่ว่าการตายนั้นจะต้องเป็นการตายที่เรา ระวังเท้าของเราก็คือเป็นผู้ที่ พระเจ้า คือยอมรับว่าเป็นผู้ใช้การได้อะไรแบบนี้ค่ะ ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่7ข้อ1กล่าวว่าชื่อเสียงดีก็ดีกว่าน้ำมันหอม และวันตายก็ดีกว่าวันเกิด โอเค เรามาเล่าถึงเรื่องชื่อเสียงดีเรานึกถึงใครคะเรานึกถึงยูดาสอิสคาริโอต เมืองคาริโอตเนี่ยเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากอิสคาริโอตก็คือคนของเมืองนั้น ยูดาสชื่อเขาก็คือยูดาสจากเมืองอิสคาริโอตเมืองที่มีชื่อเสียงดีเพราะนั้นเขาเป็นคนที่มาจากเมืองที่มีชื่อเสียงเพราะนั้นในสาวก ของพระเยซูเขาจะ ยูดาสจะเป็นคนที่เหมือนกับ มี ภาษีมีอะไรมีดีกว่าคนอื่นนะประมาณนั้นนะคือเขาก็เลยได้ถือกล่องเงินนะคะ ส่วนมัทธิวเป็นคนเก็บภาษี มัทธิวก็เป็นคนเก็บภาษีก็จะแบบเหมือนกับจะถูก หมิ่นอยู่กับเพื่อนๆอะไรแบบประมาณนี้ใช่ไหมคะโอเคนั้นเราก็พูดถึงว่ายูดาสอิสคาริโอตเนี่ยเขาเนี่ยคือ เริ่มต้นดีแต่ปลายสุดท้ายปลายของเขาร้ายถูกไหมปลายทางชีวิตของเขาทรยศพระเยซูส่วนยาโคบเนี่ยคือ ต้นร้ายปลายดีใช่ไหมคือเขาพร้อมที่จะพบกับพระเจ้าในปฐมกาลบทที่19ข้อ29ถึง33โอเคคือผู้รับใช้อาจารย์ อำนาจพูดถึงว่าผู้รับใช้ต้องมี3พอพร้อมอะไร1พร้อมกิน พร้อมกินบางทีไปที่ไหนเขาทำอะไรให้กินที่เราไม่รู้จักบางทีก็ต้องพร้อมที่จะกิน ไม่กินก็ไม่ได้2พร้อมเทศ3พร้อมตาย นะคะแล้วก็ ยาโคบยินดีที่จะตายพร้อมที่จะพบกับพระเจ้ายาโคบเริ่มต้นชีวิตแบบใด ในบทที่20ปฐมกาลบทที่25ข้อ19เป็นต้นไปคือเขาเริ่มต้นแบบไร้กาจคือเขาเอาแต่ผลประโยชน์เขาเบียดเสียดกันแม้แต่ในตั้งครรภ์ของมารดาเบียดเสียดคือแข่งแย่งกันแข่งแย่งพื้นที่ในครรภ์ แล้วก็ตอนที่คลอดออกมาในปฐมกาลบทที่25ข้อ24ถึง25เขาก็ จับส้นเท้าของพี่เพื่อเขาจะแย่งออกมาเหมือนกันแล้วก็ใน ปฐมกาลบทที่32ข้อ22ถึง27ยาโคบ ปล้ำสู้กับพระเจ้าใช่ไหมคะถ้ายาโคบไม่ปล่อยวางต่อความต้องการฝ่ายเนื้อหนัง ของเขายาโคบก็จะไม่รับการอวยพรจากพระเจ้าถูกไหมคะ เมื่อพระเจ้าได้แตะที่สะโพกของเขาจากนั้นชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปชีวิตของเขาก็เป็นชีวิตที่สวยงาม นะ แล้วก็คือตัวเก่าของเขาถูกฆ่าไปแล้ว ก็คือเขาได้เหมือนกับฆ่าโลกียวิสัย คือเหมือนเราประหารสิ่งไม่ดีในตัวเราออกแต่ว่าประหารแปลว่าอะไรประหารแปลว่าตั้งใจฆ่า หมายถึงว่าถ้าเราตั้งใจที่จะ กำจัดสิ่งไม่ดีความตั้งใจของเราคือเราเปิดทางให้พระเจ้าได้ร่วมทำงานกับชีวิตของเรา ยกเท้าขึ้นที่นอนก็คือเราหยุดเดินหยุดเดินเหมือนกับว่าเราเดินซ้ายขวาซ้ายขวาแต่เมื่อเรา หยุดเดินก็คือเอาเท้ามาคู่กันแล้วก็คือหยุดเดินโอเคแล้วก็ในยกเท้าขึ้นที่นอนในความหมายที่สองก็คือพร้อมที่จะรับบำเหน็จรางวัล ก็คือเขายาโคบอยู่จนครบอายุ อยู่จนครบอายุนะคะ ในอิสยาห์ ในอิสยาห์บทที่ 38 ข้อ 1 ก่อนจะตายพระเจ้าให้กษัตริย์เอเซคียาจัดการเรื่องบ้านเรือนให้เรียบร้อย หมายถึงว่า ถ้าก่อนที่จะ ไปพบกับพระเจ้า คือยังมีเรื่องปัญหาอะไรที่ต้องสะสาง เราต้องทำให้สำเร็จเสียก่อน โอเค แล้วต่อไปการตายของยาโคบเป็นการตายที่สวยงามและสง่างามมาก ก็คือการตายที่ยาโคบได้ ระวังเท้าของเขา ในการก้าวเดิน ยาโคบได้ ถอดรองเท้าออก แล้วก็ได้ทำความสะอาด เท้าของเขา โอเค การเทศนาของอาจารย์อำนาจก็ประมาณนี้นะคะ ก็ในปีใหม่นี้ก็คือให้เราได้ เริ่มต้นด้วยเท้าที่สะอาด เพราะว่าเมื่อเราขึ้นไปสวรรค์เขาไม่ได้ดูว่าหน้าตาเราเป็นยังไงสวยแค่ไหนหรืออะไร แต่ว่าดูว่าเท้าของเรา มีได้นำ ใครที่ ผู้เชื่อใหม่ ผู้ที่กลับใจใหม่กี่คน ได้นำข่าวประเสริฐไปถึงใครบ้าง อย่างนี้ค่ะ ก็ขอหนุนใจ ว่าให้เราไม่ขาดโบสถ์แล้วก็ พี่น้องทุกคนก็คิดถึง โดยเฉพาะแม่ยาแล้วก็น้องโก้ แล้วก็คนที่รับบัพติศมาแล้ว น้องเอฟก็เหมือนกัน อยากให้มีโอกาสมาโบสถ์นะคะ ก็คิดถึงมาก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ